ทักษิณถือฤกษ์ หกนาฬิกาเก้านาทีออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับบ้านพักจันทร์ส่องหล้า อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณถือฤกษ์มงคล หกนาฬิกาเก้านาทีสวมเสื้อเชิ้ตเขียวสลับน้ำเงินออกจากโรงพยาบาลตำรวจหลังได้รับการพักโทษโดยมีบุตรสาวทั้งสองคนเดินทางไปรับที่โรงพยาบาลตำรวจ ช่วงรุ่งเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า หลังได้รับการพักโทษครบเกณฑ์ของราชทัณฑ์รวมระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันได้เดินทางออกจากห้องพักเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจสถานที่ที่พักรักษาอาการป่วยในช่วงที่ถูกตัดสินโทษจำคุก โดยช่วงตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาท่ามกลางการปักหลักติดตามทำข่าวของสื่อมวลชนทั้งที่บริเวณบ้านพักภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า แห่งนี้และบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีกระแสข่าวออกมาว่าทันทีที่เข้าสู่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นายทักษิณอาจจะเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจทันทีทำให้มีสื่อมวลชนต่างปักหลักรอติดตามทำข่าวกันอย่างใจจดใจจ่อจ่ายตลอดทั้งคืนก็ยังไม่มีวี่แววว่านายทักษิณจะเดินทางออกจากโรงพยาบาลและเดินทางกลับเข้ามาที่บ้านพัก จนเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีรถตู้ส่วนตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและบุตรสาวคนสุดท้องของนายทักษิณเดินทางออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้ามุ่งหน้าไปถึงโรงพยาบาลตำรวจช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาห้านาทีซึ่งเวลาดังกล่าวก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับสื่อมวลชนที่ปักหลักรอทำข่าวอยู่บริเวณหน้าบ้านพักต้องหาที่หลบฝนกันจ้าระหว่างเพราะจู่จู่ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก จนกระทั่งสื่อมวลชนที่ปักหลักอยู่หน้าบ้านพักนายทักษิณได้รับสัญญาณจากฝั่งโรงพยาบาลตำรวจว่านายทักษิณพร้อมด้วยบุตรสาวทั้งสองคนได้นั่งรถส่วนตัวออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจแล้ว โดยนายทักษิณสวมเสื้อเชิ้ตสีเขียวสลับน้ำเงินพร้อมสวมเฝือกที่คอสีเนื้อและเฝือกสีดำขวาแขนนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำนั่งมาบริเวณเบาะด้านหลังฝั่งซ้ายและนางสาวแพทองธารนั่งฝั่งขวาและมีนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากระวงนั่งมาด้านหลังโดยใช้เวลาเดินทางออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจเกือบ สามสิบ นาทีโดยเข้าประตูฝั่งบ้านเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ผ่านประตูที่ทางครอบครัวนำป้ายผ้ามาติดข้อความว่า Welcome Home ยินดีต้อนรับกลับบ้านที่เขียนด้วยลายมือหลานๆสำหรับรายงานว่าการเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจหลังได้รับการพักโทษในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์วันนี้นายทักษิณได้ถือฤกษ์ หกนาฬิกาเก้านาทีซึ่งเป็นฤกษ์ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์คำนวณจากดวงชะตาปีเกิดของนายทักษิณเดินทางออกจากโรงพยาบาลกลับมาที่บ้านพักส่วนตัวภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า โดยนายทักษิณยังได้สวมเสื้อเชิ้ตสีเขียวสลับน้ำเงินซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเป็นสีมงคลประจำวันอาทิตย์นี้ด้วย ทันทีที่นายทักษิณมาถึงตอนนี้ได้นั่งรถเข้าบ้านพักส่วนตัวทันทีโดยมีรายงานข่าวว่าทางครอบครัวได้นิมนต์พระเข้ามาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยคปท.ลั่นไม่ปล่อยข้าราชการช่วยทักษิณลอยนวลชี้เห็นแล้วไม่ได้ป่วยอะไร แกนนำคปท.ยืนยันไม่ปล่อยให้ข้าราชการที่ช่วยทักษิณไม่ต้องจำคุกลอยนวลชี้เห็นได้ชัดแทบไม่ป่วยอะไร นายพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.เปิดเผยพัสยะหลังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจว่าคปท.ยังคงจะเดินหน้าตรวจสอบและเอาผิดกับกลุ่มข้าราชการที่ช่วยเหลือนายทักษิณชินวัตรไม่ให้ต้องรับโทษในเรือนจำวันนี้คงได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่คปท.เรียกร้องมาโดยตลอดเป็นความจริงทุกประการเกี่ยวเยาวกับอาการป่วยของนายทักษิณเห็นได้ชัดว่านายทักษิณแทบไม่เป็นอะไรตามปกติถ้ามีอาการป่วยจะต้องมีทีมแพทย์เดินทางไปด้วยแม้จะมีที่บล็อกคอและและมีเชือกคล้องคอช่วยพยุงแขนแต่ส่วนตัวก็ไม่แปลกใจอะไรที่นายทักษิณเป๊ะ นอแบบนี้เพราะเชื่อไม่ได้ป่วยมาแต่แรก นายพิชิตยังกล่าวอีกว่าจากนี้จะเดินหน้าร้องให้ตรวจสอบกลุ่มข้าราชการที่ช่วยเหลือนายทักษิณให้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำโดยอาทิตย์หน้าจะเดินทางไปที่สำนักงานปปปชช้างเพื่อทวงถามในสิ่งที่คปท.ร้องไปก่อนหน้านี้ยืนยันจะต้องมีกลุ่มข้าราชการที่ต้องรับผิดชอบคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและจะไปร้องปปช.เพิ่มเติมคือแพทย์ที่ทำการตรวจอาการนายทักษิณและมาแจ้งต่อสื่อมวลชนว่านายทักษิณมีอาการป่วยเรื้อรังสี่โรคในความเป็นจริงแพทย์แค่รับแจ้งอาการป่วยเบื้องต้นมาจากพยาบาลเท่านั้น ไม่ได้มีการตรวจนายทักษิณแต่อย่างใด นายพิชิตบอกอีกว่าสิ่งที่คปท.เรียกร้องมาตลอดหกเดือนวันนี้ผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยแม้แต่นิดเดียว